ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ครับ ข่าวดีปั๊มบางจากมอบของขวัญปีใหม่ 6 วันรวดนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางปั๊มน้ำมันบางจากนะครับเขามีการจัดนะครับลดราคาน้ำมันของ High Premium 97 ดีแล้วก็ High Premium Diesel 97 เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะลดประมาณ 5 บาทต่อลิตรนะครับ โดยเติมน้ำมันไม่กำหนดขั้นต่ำลดราคาทั่วประเทศทุกปั๊มบางจากนะครับ ตั้งแต่วันนี้ 27 ธันวาคม ยาวไปจนถึงวันพุธที่ 1 มกราคม 6 วันรวดนะ ใครที่จะไปเติม High Premium 97 หรือว่า High Premium Diesel S เนี่ย ก็สามารถไปเติมน้ำมันได้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รับราคาถูกลงลิตรละ 5 บาท 6 วันทั่วประเทศครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรนะครับเกี่ยวกับข่าวสวัสดิการแห่งรัฐก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ